สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่สิพามาเบิ่งงัว งัวสะดือบวมอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ งัวน้อยตัวนี้เนาะจ้ะ คุณแม่ว่ามันบ่เป็นสะดือบวม มันออกมาปกติ เพิ่นก็ได้เดือนกว่านะจ้ะ เดือนครึ่ง บัดนี้คุณแม่มาสังเกตมื้อวานนี่เนาะจ้ะเนาะ สะดือบวมนะจ้ะ แล้วก็เป็นฮูคล้ายๆ มีอิหยังกัดเนาะจ้ะเนาะ คุณแม่ก็ตกใจเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันมีหนอนนะจ้ะ มันมีหนอนเข้าไปจ่อ มาคุณแม่เอายาแหล่ใส่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คุณแม่ก็เอายาตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ เอายาตัวนี้เป็นยาผงแก้สำหรับหนอนเนาะจ้ะเนาะ หนอนจ่อ ให้สะดือบวมของงัว อย่าเลียลูก อย่าเลีย อย่าเลียอีหละ อย่าเลีย อย่าเลียลูก แม่เพิ่นมักเลียเนาะจ้ะเนาะ ปัญหาก็คือแม่เพิ่นมักเลียจ้ะ สะดือบวมอยู่แล้ว แม่เลียก็แฮ่งบวม แฮ่งอักเสบตื่มเนาะจ้ะเนาะ แล้วโตเพิ่นก็เลียพร้อมเนาะจ้ะเนาะ คุณแม่ได้เอายาแหล่ทาเนาะจ้ะเนาะ ไปใส่ละลูก เอายาแหล่ทาแล้วก็เอายาผงเนี่ยจ้ะ ยาผงแก้พวกหนอนพวกหยังพวกแมงวันเข้าไปจ่อไปเยี่ยวใส่เนาะจ้ะเนาะ มันก็เป็นตัวหนอน อันตรายนะจ๊ะเด้อ งัวสะดือบวมแบบนี้ ของโตอ้ายเพิ่นน่ะ เป็นสะดือบวมบักใหญ่น่ะ ก็ยังแก้ปัญหาบ่ทันได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ นอกจากว่าเฮาจะผ่า คุณแม่สังเกตว่านี่ สงสัยสิแม่นหมากัดจ้ะ เพราะว่าหมาคุณแม่น่ะมีแปดโต ยามคืนน่ะหมาเพิ่นมักเข้าไปนอนนำงัวเนาะจ้ะเนาะ งัวเพิ่นมานอนอยู่เดิ่น อยู่เดิ่นที่คุณแม่ดังไฟไว้ เพราะว่างัวน้อยเพิ่นมักไปนอนอยู่กองไฟเนาะจ้ะเนาะ พวกหมาเพิ่นก็มานอนนำ หมาก็อาจสิกัดสะดือได้จ้ะเด้อ เพราะว่ามันเป็นฮอยคือฮอยแข้วนี่แม่ คุณแม่พยายามทายา นำทายาให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แต่เพิ่นก็ย่างหนีอะจ้ะ เพิ่นก็บ่ให้ทาให้อันนี้เพิ่นเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดยากจ้ะ ปัญหาสะดือบวม ผู้ใดก็อย่าเป็นคืองัวคุณแม่เด้อ มันเฮ็ดยากเนาะจ้ะ งัวน้อยเนาะ อย่าลูกอย่า ที่จริงแล้วก็ต้องมีคนมาซอยเนาะจ้ะเนาะ มัดแข้งมัดขาเพิ่น เฮ็ดให้เพิ่นอย่างดีเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็นำทายาก็ยากเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่นิ่งเลยจ้ะ เพิ่นย่างตลอดเลยจ้ะ คุณแม่ก็สิได้โทรเอิ้นหมอมาฉีดยาเนาะจ้ะเนาะ ลูกเอ้ย แต่เป็นคันซิดใส่บ่ได้ก็เพิ่นก็เลียออก ยังวันสิเข้าไปขี้ใส่อีกแล้ว หนอนเต็มอีกแล้วลูกเอ้ย นี่จ้ะงัวเจ้าซีวาย ลูกของซีวาย แม่สมน้ำเชื้อ 2000 ออกมาเพิ่นก็คอลายๆ จั่งซี้แหละจ้ะ ปัญหาเกิดเรื่องสะดือบวม แม่นี่คือกัน แม่นี่บวมอยู่ แต่ว่าบ่บวมหลายนะจ๊ะเนาะ จ้า ฝากเกษตรกรมือใหม่เฮาไว้เด้อจ้ะเด้อ เกี่ยวกับสะดือเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งดีๆ พยายามเบิ่งดีๆ เด้อจ้ะ เกี่ยวกับสะดือ อย่าให้แม่เพิ่นเลียหลาย แล้วก็พยายามทายา ยาแก้อักเสบไว้เด้อจ้ะเด้อ ถ้ามันคลอดออกมาใหม่ๆ เพราะว่างัวคุณแม่นี่เป็นทุกโตเลยจ้ะ ตัวหนึ่งก็เป็นสะดือไข่เอื้องลึงส่ำแขนนี่ ตัวนี้ก็จักเป็นหยัง มันเป็นคือฮอยกัดนี่ แม่ก็แปลกใจอยู่ ยังปัญหาเรื่องสะดือนี่แก้บ่หาย แก้บ่ตกเลย แก้ยากเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะจ้ะเด้อ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้อีสานบ้านนานี่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากข้อมูลไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า